สวัสดีค่ะพบกับเซลล์พึ่งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้พึ่งจะพาลูกค้ามาชมคันนี้เลยค่ะ โตโยต้า อินโนวา นะคะ ลูกค้าก่อนอื่นเลยก่อนไปชมรถนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเซลล์พึ่งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบ ค่ะลูกค้า นี่ อินโนวานะคะ มาพร้อมกับหลอดไฟนะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าเดิมสีเดิมจากโรงงานนะคะ นี่นะคะ มีสเกิร์ตให้นะคะ มาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานจากศูนย์นะคะ ยางใหม่นะคะ ลูกค้า โลโก้เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่หารถใช้งานอยู่นะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ โลโก้เดิมๆจากศูนย์นะคะ ลูกค้า รถเรารับประกันได้นะคะ ไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมภายในกันรถกันนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับลายลายไม้สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผ่านการใช้งานน้อยมากค่ะลูกค้า นี่เจ็ดที่นั่งแบบสบายๆ ภายในเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ลูกค้าไหมคะนี่ไมล์แท้นะคะ ลูกค้าไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เข้ามาชมมาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้เพิ่งต้องลาไปก่อนนะคะ ลูกค้า เพิ่งโทรทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ